รีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีร่วมกับวัดพระนางจามเทวีทำพิธีปลูกต้นไม้ต้นเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 จำนวน 79 ต้น วันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 9:30 น.ที่บริเวณหน้าพระธาตุเจดีย์ศรีระวปุรี วัดพระนางจามเทวีตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี พระราชสิริวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสที่ปลูกต้นไม้พันธุ์ต้นตาเบบุย่าชมพูพันทิพย์พญาเสือโคร่งจำนวน 79 ต้น เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีสำหรับพิธีการปลูกต้นไม้ในครั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 อีกทั้งยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบวัดพระนางจามเทวี ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี เพื่อให้เกิดความร่มรื่น สวยงามและให้พุทธศาสนิกชนที่มายังวัดได้มีจุดพักผ่อนเมื่อเข้ามาภายในวัด นอกจากนี้ยังเป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้พุทธศาสนิกชนที่เข้ามายังภายในวัดได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมในการปลูกต้นไม้ให้เจริญเติบโตและอยู่รอดเป็นพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืนต่อไป มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์ และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมี โลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.